เป็นกันบ้างครับ ทดสอบก่อนนะครับ ภาค2นะครับ เข้ามาทำใหม่
それじゃあ
นี่ค่อนข้างสวย
竜ハヤブサがどこにいるのかあなたにもわからないわけ。
誰にもわからんよ、忍者の行方なんざ。はやぶさの里におらなんだら地球の裏側やもわからんて。ソニアさんとやら竜に何ぞ用事かの。
นี่ใช้ลำโพง
ええ、そう。
どんな用事かいの。
บ้านนะครับ
それはまだ
แล้วก็กล้อง
邪神のことでとしか。
ไม่ได้ต่อหูฟังนะ อันนี้ไมค์กับตัวกล้องเลย ดูว่าเสียงมันจะรบกวนไหม
邪神の。
ขอทดสอบ จะ drop ขนาดไหนนะครับ ก็เล่นได้นะ งั้นก็ต้องอาจจะต้อง restart สักรอบก่อน อัปเดต driver การ์ดจอไป ผมใช้การ์ดจอ 3070 นะ
女はもらった。目覚まよ、竜はやぶさ。
CPU เป็น i5 Gen 10 เปล่า ใบหนึ่งดอก
やれやれ。お、竜か久しいの。
奴らジグモ一族の邪神と見えた。
へえ、いかにも久々に現れおった。
あの女は何者だ？
なんじゃ知らんのか。わしも知らん。助けられなんだか。なんぞお主に用事とか邪神がどうとか言うておった。
邪神。
ข้างใน ข้างหลัง ก็บังหมดเลย